วันนี้ก็จะนำทุกท่านเข้าชมสวนลัฏฐิวันสวนตาลหนุ่ม น้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาใน อีกสถานที่หนึ่ง ก็คือพระอุทยาน ลัฏฐิวันสวนตาลหนุ่ม หลังจากที่ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ ตำบลคยาศีสะ ทรงโปรดชฎิลสามพี่น้องและบริวาร ซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตามลำดับกันไป ชฎิลทั้งสามพี่น้องพร้อมด้วยทั้งบริวารก็ได้บรรลุธรรมและก็ขอบวชในพระพุทธศาสนา มีทั้งหมด 1,003 รูป พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สาวกเหล่านั้น เสด็จต่อไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อประกาศพระศาสนา และเมื่อเสด็จไปถึงทรงประทับอยู่พระอุทยานลัฏฐิวันสวนตาลหนุ่มนี่แหละ ที่อาตมาได้นำญาติโยมมาชมณสถานที่ตรงนี้ วันนั้นเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงทราบข่าวจาก ข้าราชบริพารผู้เฝ้าสวน หรือเฝ้าพระอุทยานสวนตาลหนุ่มที่ชื่อว่าลัฏฐิวันนั่นเอง พระองค์ก็ทรงปีติ ปราโมทย์โสมนัสในพระทัยยิ่งนัก เพราะเคยได้ทรงทราบพระกิตติศัพท์ของพระพุทธองค์มาก่อนแล้ว จึงเสด็จพร้อมด้วยข้าราชบริพาร12 ณหุต 1 ณหุตเนี่ยก็เท่ากับ 10,000 12 ณหุตก็เลยเท่ากับ 120,000 เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ครั้นเสด็จถึงแล้ว พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายบังคม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าและก็ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งไม่ไกลจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านัก ในขณะนั้นเนี่ย บรรดาข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารแสดงกิริยาอาการต่างๆกัน เช่น บางพวกก็ถวายบังคม บางพวกก็พูดคุยกัน บางพวกก็นั่งเฉยๆไม่บังคม หรือไม่แสดงเคารพ เพราะมีความสงสัยว่าพระบรมศาสดาและพระอุรุเวรกัสสปะใครกันแน่ที่เป็นศิษย์เป็นอาจารย์ พระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุการณ์โดยตลอด จึงทรงตรัสแก่พระ อุรุเวรกัสสปะให้ทำความจริงให้แจ้ง ทันใดนั้นเนี่ยพระอุรุเวรกัสสปะก็ได้เหาะขึ้นไปบนอากาศ แล้วประกาศความไม่มีแก่นสาร แห่งลัทธิเก่าก็คือลัทธิของตนในสมัยที่ ปฏิบัติอยู่ยังไม่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าลัทธิของตนเนี่ยนะไม่มีแก่นสาร และประกาศนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นครูของตน เสร็จแล้วก็ ลงมาถวายบังคมแทบบาทมูลพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อข้าราชบริพารทั้งปวง ของพระเจ้าพิมพิสาร ได้เห็นและได้ฟัง วาจาจากพระอุรุเวรกัสสปะผู้เป็นอาจารย์ของตนเช่นนั้นแล้วก็หมดความสงสัยคลายความถือตัว ไม่มีกิริยากระเดื่องกระด้าง ลำดับนั้นพระพุทธองค์ ก็ได้ทรงแสดงธรรมคืออนุบุพพิกถา โปรด พระเจ้าพิมพิสาร อนุบุพพิกถานี้ก็คือการแสดงธรรมไปตามลำดับก็ตั้งแต่เรื่องทาน แล้วก็ไล่มาเรื่องศีล แล้วก็ไล่มาถึงสวรรค์ แล้วก็โทษของกามอารมณ์ต่างๆแล้วก็แสดง อานิสงส์ของการออกบวชที่จะออกจากกามเนี่ยก็แสดงไปตามลำดับแล้วก็สรุปลงในอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นั้นก็คือความจริงของพระอริยเจ้าทั้งหลายมีอยู่สี่อย่างคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แสดงว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์และข้อที่จะปฏิบัติออกจากทุกข์นั้นเป็นอย่างไรอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นก็คือสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์และข้อที่จะปฏิบัติออกจากทุกข์นั้นก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญอริยมรรคมีองค์8นะเพื่อที่จะกระทำให้แจ้งซึ่ง นิพพานเนี่ยทุกข์ก็มีหน้าที่กำหนดรู้สมุทัยควรละมรรคควรเจริญนิพพานควรกระทำให้แจ้ง สรุปลงในอริยสัจสี่อย่างนี้โปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมข้าราชบริพารก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน11 ณหุต ประกาศตนเป็นอุบาสกอุบาสิกานับถือพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระ อริยสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นะ อีกหนึ่งณหุต บรรลุธรรม11 ณหุตที่เป็นโสดาบันเป็นต้นเนาะแล้วก็ ศรัทธา นับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิตเนี่ยก็1 ณหุตก็รวมแล้วก็เป็น12 ณหุตทั้งหมดพอดี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงแสดงธรรมเทศนาจบลงแล้วพระเจ้าพิมพิสารทูลประกาศว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อคราวที่หม่อมฉันยังเป็นพระราชกุมารอยู่ หม่อมฉันได้ตั้งมโนปณิธาน ปรารถนาไว้5ประการก็คือสมัยก่อนก่อนที่ พระเจ้าพิมพิสารได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งแรกตอนนู้นตั้งแต่ที่ พระองค์ทรงออกบวชใหม่ๆเนาะ ก็ได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ณตอนนั้นน่ะว่า5ประการก็คือ1ขอให้ได้รับพระราช บรมราชาภิเษก เป็นพระเจ้าแผ่นดินในมคธรัฐ 2ขอให้พระอรหันต์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของหม่อมฉัน 3ขอให้หม่อมฉันได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์ องค์นั้น 4ขอให้พระอรหันต์องค์นั้นแสดงพระธรรมเทศนาแก่หม่อมฉัน 5ขอให้หม่อมฉันได้รู้ทั่วถึงธรรมของพระอรหันต์นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ความปรารถนาของข้าพระองค์สำเร็จบริบูรณ์แล้วหม่อมฉันมีความโสมนัสเบิกบานในพระธรรมเทศนาของพระองค์ และหม่อมฉันขออาราธนาพระองค์พร้อมทั้ง พระสงฆ์บริวารทั้งมวล ขอจงรับภัตตาหารของหม่อมฉันในวันรุ่งขึ้นเสร็จแล้ว กราบบังคมทูลลากลับสู่พระราชวัง ฉะนั้นเนี่ยสวนลัฏฐิวันคือสวนตาลหนุ่มเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราทั้งหลายเหล่าพุทธบริษัทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะได้น้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์ทรงมาประกาศพระพุทธศาสนาในสถานที่นี้นะก็เป็นที่สำคัญที่เราจะน้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้ระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่ตรงนี้ ก็ขออนุโมทนา